ขอร้องค่ะขอร้อง กอดหมอนข้างถูกต่างกอดกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนบ้านเห็นหน้าไอมายิ้มให้ละลื่นก็อยากคืนคือจังที่ฟ้าคือมันเพียงพ่อหน้าอายใจอยากน้องนี่นอนพ่อแต่มาอ่อนบักแขนกอดแขนต่ออายคิดออดอ่อนอยากนอนอยากเอาแขนใจชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือกับกอดหมอนอยากกอดอายคือกับกอดหมอน มาใจน้อยพอแล้วอาจสิแดงหาแรงแรงต้องเป็นแห่งในแรงคำพรขันมากอายมือในแม่เสียวันวอนเสียงสลอนโอ้ยรัวโอเคดอกอายเอ้ยอายอย่าไล่ให้หาดนขอสิ้นก่อนจะทำก็นาละนอขันมากอายสุขใจน้องมีรอทุกคืนนอนน้องมีนอนนอนกอดแม่มอนน้องมีนอนนอนกอดแม่มอน มาไหนนะอาสิขอแล้วอาสิแดงหาแรงแรงน้องแบกแหงแดงแดงน้องมอนขันมากอายมือในแดงเสียวันวอนเสียงสลอนโอ้ยรัวโอเคนออายเอ้ยอายอย่าไล่ให้หาดนขอสิ้นก่อนจะข้าวบ่หนาวและนอขันมากอายสุขใจน้องมีรอทุกคืนนอนน้องมีนอนนอนกอดแม่มอนน้องมีนอนนอนกอดแม่มอนน้องมีนอนนอนกอดแม่มอน ขอบคุณค่ะ
เอายาวกันต่อกับอาไอสกุณาพรครับพี่น้อง สาวหัวเพ
ลูกสาวพ่อคือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาบัดถึงวันนี้ขอมีแค่น้อยกับเพื่อนดอกหอยไปบ้านนามาเต้นงานให้มันเฮฮาชีวิตที่ ว่างานงานช่วยให้เหงาใครทุกลุกขึ้นมาปวดผู้นำความมวนขอให้รู้ให้รวยมาเต้นนานนะไม่ขอสวยร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคน ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดอย่าเต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยอเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่านินทาโลกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักหัวหัวตลอดเวลาแรกๆพอมาผ่อนคลายผ่อนคลายแต่งานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกก่อนจังเป๊กจังค่อยออกอาการสุขเผือนำกันมาเด้อมามวน ชมรมมาเผือนำกันมาเด้อมามวน
เอาบอลบอลถึงแค่ไหนขอให้พี่น้องนะแม่เด้อครับ ขอบคุณความหักความแพงจากพี่น้องทุกคนครับ
ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดอย่าเต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยอเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่านินทาโลกให้เขามีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักหัวหัวตลอดเวลาแรกๆพอมาผ่อนคลายผ่อนคลายแต่งานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกก่อนจังเป๊กจังค่อยออกอาการสุขเผือนำกันมาเด้อมามวน ชมรมมาเผือนำกันมาเด้อมามวน แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่โหดมาชอบเลือกมันแท้น้ออายสังบ่อยากอายมาบ่นำผู้สาวสังบ่อยากอายมาบ่นำผู้สาวกลางเว ในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ เอาละนะ กางเกงลีวายสมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายสมาแต่ใส่น้ออายลืมใส่แบบสไตล์ลืมบอกหน้าต่างมันหอกหกสี่ยังนอนน้องเห็นแล้วหัวนอหกสี่ยังนอนน้องเห็นแล้วหัวนอบอกว่าคนลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ เอาละนะ ฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ ฮาโอละนะ ลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโลแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโลสิมาหัวมาเธอคือหักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายก็บ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายก็บ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ โอละนะ ฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ ลืมหัวสิบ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 โอ้ โอละนะลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมหัวสิบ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 
ลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนะลืมลืมลืมหัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาขออนุญาตแฟนๆพี่น้องสักแป๊บนึงกันแล้วกันเนาะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอายังบอทัวบอถึงกับขอประทานอภัยพี่น้องสุขสุขคนเด้อนะครับ เอาอีหลานแนะนำตัวก่อนในช่วงนี้ครับขออนุญาตด้านไปหนูแม่แจ้งลูก
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะอีหลาเจ็บคอเสียงก็เลยบ่เต็มที่จ้า ขอเสียงพี่น้องร้อยเอ็ดนะจ้า
จ้า
จ้า
โอ้ยนะครับเล็กน้อยนะครับพี่น้องลองเพลงไปนั่มพี่น้องบอกนั่มไปพร้อมหลงไปทั่วบ้านนี้ นี่เราถึงบอกว่าอย่าเฝ้าว่าโอ้สะดอกเขาไปล้างหันไปหาหลานจังบอกอันนี้อีละอีละแม่นี่แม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 ่ เขาก็เลยหลงเนื้อ
เอานางเดี๋ยวเมื่อน้ำเยพิมพ์กัน
หลงเนื้อเพลงลงไปนี่โอ้ยตะเลยตรวจสาดมันเคลียร์โอ้ได้พี่น้อง ครับแต่ว่าก็ในความตั้งใจมาหาพี่หาน้องก็บ่ว่ากันดอกนะครับผมแม่แม่ผู้ใดอยากถ่ายรูปนะครับอยากถ่ายรูปอยากเป็นกันเองเขาไปหาน้องหลังเวทีใดเด้อพี่น้องเด้อเขาไปบ่ยากหรอกครับมีขางสังกะสีหมองนี่ย่างเขาไปอ้อมเขาไปไปถ่ายรูปอยู่หมองนี้ก็ได้นะครับอยากจับอยากบายนะครับสีได้ใกล้ชิดก็อยู่หนาเวที
ครับ ครับแต่ว่าจะไปเทละหลายเด้อบ่มีบ่งอยู่
ขอบคุณก็มาความแห้งพี่น้องมีตอนน้องอาไอสักุณาพรกับพี่น้องครับเอาอีหลามือนี้ลองเพลงให้แม่ๆฟังนะลูก ผลงานเพลงที่มีความหมาย ท่วงดวงจันทร์ไหมลูก
ค่ะ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน ขอบคุณค่ะ
พึ่งตัวน้อย
ก็ให้แม่แม่คิดฮอดเนาะ นักร้องบ้านนอกลูก
น้องบ้านนอก <laughs> อุ๊ย
ไหวบ่ลูก
ไว้ค่ะ
นะ
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตอนซ่อนเนาะ
พ่อจ๋า
อีจ๋า
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมัน ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
ยังไปหาเพลงมาลองเนาะ พอได้สิน้ำตา น้ำตาแห่งอยู่ตื่นอยู่นะ
นะเหลือเพียงหนึ่งมาดิ
ฮะ เพลงหยังบัด
พี่น้องขอหลาย
เพลงหยัง
ตัวแฟนมาจากไหน
เอ้
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าวันนี้ พ่อกันส่วนรับเรื่องต่อก่อนตัวเนาะ
ตัวลูกว่าจังได จึงว่ามากินเหล้าทุกวัน ในยามมานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังได เอามาแม่บังหน้าแม่นบ่หรือเอาไผ่น้อบางใจ ถ้าบ่หรือโดนอาอายก็ย่านย่างไว้แน่เด้อ ตัวลูกว่าจังได จึงเลยมากินเหล้าทุกวันในยามมานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้ จังใด เอาพ่อออดวังหน้าแม่นบ่หรือเอาพ่อแม็กวังใหญ่ ถ้าบ่เลือกโดนอาอายก็ย่านยากแดงเด้อเด้อเอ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 อ
ไม่อย่าง
เป็นย้อนเจ้าละซื้อเราสู้ไปกินนะ
หัวปอดมึงละซื้อสู้กูกินนั่นนะ เส้นจะว่าเขาว่ามีขายบ่ตัว
ลูก บอกว่ากินดอกเรามันบดีต่อสุขภาพต่อลูก
แม่แม่จ๋า ไม่อยากจะบอกอย่างนี้พอมากินเราได้จ้าพ่ออาบเอา แล้วบางเทื่อถ้าอีพอถึงลุงเอกด่านี่ตับกับปอดลุงเอกเสียเบิด
รับครับปอดพ่อเสียเบิด
เสียเบิด
เปลี่ยนคือว่าจังสันลูก
อ่ะบอกค่ากับตับกับบอดมึง โอ้ยหลานก็จะไม่อยากให้เมาเนาะ
ครับอีหล่ะขอบคุณป่าเบี้ยงไป
ขอบคุณป้าเบียงนะลืมมนนะคะ
อ่า
เยอะใส่เนาะทีมป่าเวียงเยอะใส่เนาะ
ป่าเบี้ยงว่าเดมาวันนี้มีคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพครับ
ครับส่งตัวแทนมาพร้อม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า คุณคุณยา
คุณย่า
คุณแม่ของป่าเบี้ยง
เป็น เอฟ ซีอาไอ
คอยให้กำลังใจน้องอาอยู่ห่างๆตลอดเลยขอบคุณคุณยานะลูกแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ป้าเบียงนะลืมมนนะคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณย่านะคะ
ครับพี่สาวที่แสนดีนะครับรู้จักกันมาเจ็ดแปดปีครับพี่เวียงนฤมลนะครับกราบขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณนะครับทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับวันนี้สิพาพี่น้องไปมวนกันต่อนกกับน้องอายว่าท่านแล้วได้พี่น้องรับเรื่องต่อก่อนสอดแจ้งกับพี่น้องเมื่ออีกรอบหนึ่งครับพบกันในช่วงรับเรื่องกันแล้วกันขอบคุณมากครับ
นี่
ไปถ่ายรูปหลังเวทีได้เลยครับ